สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กับผมนายสุภชัยสุขพัฒน์ม.5/10 เลขที่1
ดิฉันนางสาวกรยมลเผ่าบริบูรณ์ม.5/10 เลขที่ 23 ค่ะ
วันนี้พวกเราก็ได้รับหน้าที่เป็นพิธีกรในการพูดอธิบายเกี่ยวกับศิลปินและบทเพลงที่ห้องเราได้รับเลือกมอบหมายมานะครับ
และศิลปินที่ห้องเราได้รับมอบหมายคือ คุณสุนารีราชสีมาค่ะ
ส่วนบทเพลงที่ห้องเราเลือกมาร้องนะครับชื่อเพลงที่ว่าเพลงเรารอเขาลืม
ก่อนที่เราจะไปฟังเพลง ดิฉันจะขอเล่าถึงประวัติของคุณสุนารี ให้ทุกคนได้รับฟังก่อนนะคะ สุนารีราชสีมา หรือชื่อจริงว่าทิมสอนนา เกิด 16 มีนาคม พ.ศ. 2511 เป็นบุตรของนายเทียมและนางโยมสอนนา ซึ่งมีอาชีพเป็นชาวนา ครอบครัวของสุนารีเป็นครอบครัวใหญ่ มีพี่น้อง 9 คน ชาย 3 หญิง 6 โดยสุนารีเป็นลูกคนที่ 8 เป็นนักร้องหญิงชาวไทยที่บ้านหนองหอย อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมา เป็นชาวจังหวัดนครราชสีมา สุนารีราชสีมา จบการศึกษาเพียงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนบ้านทำนบพัฒนา ซึ่งหลังจากจบการศึกษา สุนารีก็ตามพี่สาวมาอยู่ในกรุงเทพ ทั้งที่อายุเพียง 13 ปีเท่านั้น โดยในช่วงแรกสุนารีประกอบอาชีพขายส้มตำ ขายของ และทำงานโรงงานเย็บผ้า เป็นลูกมือทำอาหาร เส้นทางสายลูกทุ่งของสุนารีราชสีมา เริ่มจากการประกวดร้องเพลงในรายการชุมทางคนเด่น ซึ่งในตอนนั้นทีมสอนนาได้เริ่มใช้ชื่อในการประกวดว่าสุนารีราชสีมา เนื่องมาจากชื่อสุนารีคือชื่อเพื่อนคนหนึ่งของเธอ ซึ่งเธอชื่นชอบชื่อนี้มาก และสุนารีราชสีมาก็สามารถประกวดในรายการนี้ โดยชนะในรอบจังหวัด และเป็นตัวแทนเข้ามาประกวดในส่วนกลาง ผลงานเด่นได้แก่กราบเท้าย่าโม และสุดท้ายที่กรุงเทพ มีอัลบั้มทั้งหมด 50 อัลบั้ม
ในส่วนของประวัติเพลงเรารอเขาลืมก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับเพลงเรารอเขาลืมถือได้ว่าเป็นเพลงช้าที่มีความหมายดี ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งเพลงเพราะที่คุณสุนารีเป็นผู้ขับร้องไว้โดยได้นักแต่งเพลงฉายาเทวดาเพลงอย่างคุณชลธีธารทองเป็นผู้ประพันธ์และแต่งเนื้อร้องทำนองให้ซึ่งคุณชลธีนะครับถือได้ว่าเป็นผู้ผลักดันคุณสุนารีราชสีมาให้มีชื่อเสียงมาจนถึงปัจจุบัน นอกจากนี้ยังได้จิตรกรบัวเนียมนักดนตรีผู้มีพรสวรรค์มาเป็นผู้เรียบเรียงประสานเสียงให้ครับ
เรา รอ นานแล้วใจแน่แน่วดำเดือ เขา เลย ลืมแล้วแล้วไม่แน่แน่วเลยน้อง เรารอเขาลืมเขาลืมเรารอเฝ้าคอยงอ ด้วยใจเหงา คอยรอ รอความหวังจนกระทั่งเหนื่อยหน่าย หลง ลอย คนใจร้ายนอนร้องไห้คำเช้า ลืมคำสัญญา สาวนาคนเศร้า เฝ้าคอยเขา คอยเขาข้างดี เห็นใบไม้แห้ง หล่นลาแลงอยู่ราวกรี ฟ้า ไรดาว ฉันหนาวใจกลับเดียว กองฟืนงอมฟางซีดเสียวซึมเศร้าเหมือนเรา แพ้เดียว รอรักใจเหี่ยวเดียวดาย เรา รอ นานนักเกินจะหัก ใจ หา เขา เลย ลืมเรารักเราต้องนั่งใจหาย รอมาหลายปีเขามีแฟนใหม่ คนใจร้ายหลอกให้หลงลอยหลอกให้หลงลอย หลอกให้หลง ลอย
ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับบทเพลงเรารอเขาลืม ที่ถูกขับร้องโดย นางสาวชุติการเทียนพิมาย หลังจากฟังแล้วคุณรู้สึกยังไงบ้างครับ คุณกรกมล
เป็นเพลงที่เพราะมากค่ะ เพลงเรารอเขาลืม บางครั้งเราอาจจะเฉยชาและไม่ให้ความสำคัญกับใครสักคน แต่ก็จะมีใครบางคนที่กำลังรอเรา โดยที่เราไม่รู้ตัวว่าเรากำลังรอเขาค่ะ
ก็เป็นคำพูดที่ซึ้งกินใจมากเลยนะครับ ขอขอบคุณที่รับชมและฟังการแสดงของห้อง5/10นะครับ สำหรับวันนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ